ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ decklist ของ Vanguard V อ่าเนื่องจากอ่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาครับ ผมได้ทำ decklist ของ buddyfight ไปก็พอสมควรครับ วันนี้ผมเลยอยากทำ decklist ของ Vanguard V บ้างอ่าแล้วก็ decklist ที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือ clan Aqua Force ครับ ที่มีของเสริมมาจากอ่า MyTurn Z ไม่รอช้าครับ จะเริ่มกันที่ เกรดศูนย์ครับ แน่นอนครับ ตัวเริ่มครับใส่หนึ่งใบอ่ามี text อ่า ride ทับจั่วครับ แล้วก็เป็น trig ครับ ผมใส่เป็น critical ครับสองใบ ต่อมาครับเป็น draw trigger ครับ ผมใส่ไว้ที่ห้าใบ เป็น draw พี จี สี่ แล้วก็ draw ธรรมดาครับหนึ่ง ต่อมาครับเป็น front trigger ครับ ผมใส่ไว้ที่ห้าใบ สุดท้ายครับก็เป็น heal ครับสี่ใบ เหตุผลที่ผมใส่ trigger แบบนี้นะครับ เนื่องจากอ่า critical ครับ ผมใส่ไว้เซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์แบบอ่าเวลาเขาปล่อยครับ เขามีสี่ damage ก็ได้ cri นี่ก็หกเลยครับ ต่อมาครับเป็น draw ก็คือผมเอาไว้หาตัวเล่นครับ เนื่องจาก deck นี้มันค่อนข้างพึ่งตัวเล่นเป็นสำคัญอ่าอย่างเช่นพวกไซส์สองหรือไซส์หนึ่งเนี่ย draw เนี่ยก็สามารถช่วยหาตัวเล่นได้ครับ ต่อมาครับเป็น front ใส่ไว้ที่ห้าใบ เพราะว่า clan Aqua Force เนี่ยมันเป็น clan ที่บุกหนักอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะตีแค่ต่อๆนะครับอ่าการที่เรามี front เนี่ยก็สามารถช่วยแบบทำให้เราตีเข้าได้มากขึ้น แล้วก็ยิ่งเราตีหลาย wave เนี่ยเราก็สามารถทำ damage ได้ง่ายขึ้น trigger ผมก็จะใส่เป็นประมาณนี้ครับอ่า cri สอง draw ห้า front ห้าแล้วก็ heal สี่ครับ ต่อมาครับมาดูกันที่เกรดหนึ่งผมใส่เป็นตัว My Turn ครับใบนี้สามใบเขามีเทคบอกว่าเกิดที่ช่อง rear guard ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ครับ เราสามารถสลับตำแหน่งอ่า unit ของเราสองใบได้อ่าให้สลับกันครับ แล้วก็ไอเทคบอกว่าเมื่อ unit ถูก ride ครับ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ call การ์ดบนมือหนึ่งใบครับ เอาไว้บุกช่วงต้นเกม ต่อมาครับ เป็นใบนี้ครับ ที โอ ก็ ที โอ มีเทคบอกว่าเมื่อ unit โจมตีหรือว่า boost ครับ ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่สองหรือมากกว่า เราจะเลือกบวก แปดพัน ให้ unit หนึ่งตัวครับ เอามาบวกพลังเพื่อให้แบบตีเข้าได้ง่ายขึ้น ต่อมาครับเป็นเพนกวินครับเอ่อเขามีเทคบอกว่าเป็น Active ครับ บอกว่า rest unit นี้ครับ แล้วก็เลือก unit หนึ่งใบในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้บวก ห้าพัน ครับ แล้วก็เทคบอกว่าเมื่อ unit ของของเราครับโจมตีเป็นครั้งที่สี่หรือมากกว่าครับ เราสามารถ retire การ์ดใบนี้เพื่อเราได้ counter charge หนึ่งเอามาไว้เป็นตัวคืนทรัพยากรครับ สุดท้ายครับเป็นตัว My Turn อีกใบครับ ผมใส่ไว้ที่สี่ใบครับเอ่อเขามีเทคบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ครับเข้าสู่ช่อง van หรือช่อง rear เราสามารถเปิดเจ็ดครับ แล้วก็หาเอาก๊อตได้ แล้วก็ได้รับไอตัวนี้ได้รับพลังอีก สามพัน เอาไว้หาเอาก๊อตแล้วก็ใช้บุกในช่วงต้นเกมครับอ่าเกมหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อมาครับเรามาดูกันที่เกรดสองครับ ผมใส่เป็น ใบนี้ครับสี่ใบก็คือเอาก็อดครับเขามีเทคบอกว่าเกิดในช่อง van ครับ อ่าเมื่อนี้ครับโจมตีครับ ถ้าการโจมตีของ unit นี้ในช่อง van ครับเป็นการโจมตีครั้งที่สองหรือมากกว่า เราสามารถ counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast หนึ่งครับ stand unit หนึ่งใบของเราครับ ก็มีเทคหนึ่งคือ อ่าเกิดที่ช่อง rear บอกว่าเมื่อนี้โจมตีครับ ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งแรกของ turn counter blast หนึ่งครับ แล้วก็ stand unit นี้ อ่าถือว่าเป็นตัวเพิ่ม wave ที่ดีครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ van หรือ rear ถ้าอยู่ rear เนี่ยมันก็จะสามารถตีเองได้แล้วก็ลุกได้ ถ้าอยู่ van เนี่ยก็สามารถโยนให้คนอื่นลุกได้ ถือว่าเป็นตัวเพิ่ม wave ที่ดีครับ ใส่ไว้สี่ใบ ต่อมาครับเป็น ไทดอลครับ อ่าไทดอลมีเทคบอกว่าเมื่อนี้โจมตีครับ soul blast หนึ่งครับ stand unit นี้ แล้วก็ถ้าตอนที่เราเนี่ยตีแล้ว stand เนี่ยหมายถึงตีไป แล้วก็ soul blast เนี่ยเป็นการโจมตีครั้งที่สองหรือมากกว่าครับ ตัวมันเองจะลบ ห้าพัน ต่อมาครับเป็นเทียไนท์ลาสตาลัสเขาบอกว่าเมื่อนี้โจมตีครับ บอกว่าถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่สองหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ สามพัน จนจบการต่อสู้ครับ ถือว่าเป็นตัวที่แบบตี สิบสอง เข้า ถ้าแบบเราเจอแบบพวก Excel หรือ อ่า Protect เนี่ย ตัวนี้ก็สามารถตีเข้าได้ครับ ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สอง ใส่ไว้สี่ใบครับ เกรดสองก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อมาครับมาดูกันที่เกรดสาม ผมใส่เป็น Diamantis ครับ สองใบ เขาบอกว่าเมื่อการ์ดเป็นนี้ครับโจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งแรกครับ การ์ดนี้ได้รับ สามพัน แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ เกิดที่ช่อง rear guard ครับ บอกว่าเมื่อนี้โจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่สามหรือมากกว่าครับ เราสามารถ counter blast หนึ่งแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อ stand unit นี้ครับ แล้วก็ unit นี้ลบ สามพัน ครับ ใส่ไว้สองใบ ต่อมาครับเป็น Maelstrom ครับ อ่าเขามีเทคเกิดที่ช่อง vanguard ครับ บอกว่าเทคแรกเป็น Active counter blast หนึ่งครับ การ์ดทุกใบในแถวหน้าของเราครับ ได้รับ สามพัน กับอีเทคบอกว่า เกิดที่ช่อง vanguard เหมือนกัน บอกว่าเมื่อ rear guard ของเราครับโจมตี hit vanguard คู่แข่ง แล้วก็ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่สามหรือสี่ครับ อ่าทิ้งการ์ดบนมือสองใบครับ แล้วก็ stand unit นี้ครับ ต่อมาครับเป็นใบหลักของเราเป็นโนวาครับ ใส่ไว้ที่สี่ใบ อ่าบอกว่ามีเทคเกิดที่ช่อง vanguard ครับ เมื่อนี้ครับโจมตีถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่สามมากกว่าครับ counter blast หนึ่ง stand rear guard หนึ่งใบครับ แล้วก็ อ่าการ์ดนี้ครับได้รับ power บวก หนึ่งหมื่น ครับ ใส่ไว้ที่สี่ใบอ่าเกรดสามก็จะใส่เป็นประมาณนี้ครับ อย่างสุดท้ายครับใส่เป็น Accel ครับผมใส่ไว้ที่เก้าใบครับ ใส่ไว้เผื่อขาดเลยครับผมใส่ไว้ด้วยความเท่เลยครับเป็นเลออนกับเมลซอมเห็นว่ามันสวยดีก็เลยใส่ไว้ที่เก้าใบครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Decklist ของ Aqua Force อ่าที่มีของเสริมมาจาก MyTurn Z อ่าในวันนี้ อ่าสุดท้ายนี้ครับอ่าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำหรืออยากให้ผมทำ Decklist อะไรต่อไป อ่าก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมอยากฝากให้ทุกคนครับกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ